มากินส้มตำนำกันเด้อค่ะเด้อ อันนี้แกงอ่อมนะคะทำเองนะคะเนี่ย ส้มตำนี่ให้เด็กไปซื้อให้นะคะ รสชาตินะคะไม่เผ็ดเลยสสงสัยเขาเห็นเด็กไปซื้อเนาะ เขาก็เลยไม่ใส่พริกเยอะเนาะอืมนะไม่เผ็ดเลยเขาเขากลัวเด็กเผ็ดเขาก็เลยไม่ไม่ใส่พริกเยอะ เออบ่เผ็ดเลยนี่ค่ะ อันนี้แกงอ่อมของดิฉันตั้งแต่เช้านะคะ แล้วก็อุ่นกินนะคะ อร่อยมากนะคะ แกงอ่อมหมูนะคะ ใส่ใส่หลายอย่างนะคะ <laughs> มาค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนมากินข้าวด้วยกันค่ะ อย่าลืม คนไหนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ อย่าลืม กดติดตาม กด ไลค์ กดแชร์นะคะ ขอบคุณค่ะ คลายร้อนด้วย น้ำแข็งใสนะคะ น้ำแข็งใสน้ำเฮโรบอยค่ะ มามามา มาชื่นใจด้วยกันนะคะ แค่เห็นก็ชื่นใจนะคะ เนี่ยมากินมามามา มากินด้วยกันนะคะ